สวัสดีครับ พบกับช่อง Agri-X นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการที่เรารับบอนสีเข้ามาใหม่นะครับ ว่าเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับ เพื่อให้ท่านนะครับในฐานะผู้ซื้อเนี่ยกับผู้ขายเนี่ยนะครับ ไม่ได้เกิดการทะเลาะกันนะครับ ปกติแล้วนะครับ เราซื้อบอนสีมาเนี่ยครับ เขาจะแพ็คมาอยู่สองลักษณะนะครับ ลักษณะแรกเลยก็คือที่เป็นแก้วครอบทั้งต้นไปเลยอย่างนี้นะ ดังนั้นเนี่ยข้างในเนี่ยครับมันจะเป็นระบบปิดถูกไหม เนื่องจากว่าอากาศเข้าไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นเสมือนกับตู้อบย่อมๆนะ แต่อีกแบบนึงนะครับก็คือถ้าต้นมันใหญ่มากเนี่ย เขาก็จะใช้กระดาษแข็งอย่างเงี้ยนะครับห่อมานะครับ นี่จะมีสองแบบนะครับ สิ่งที่จะแนะนำท่านวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการที่เราจะแกะรูปแบบการห่อบอนสีทั้งสองแบบนี้นะสำหรับที่มันเป็นแก้วอย่างเงี้ยนะครับ กรณีที่ท่านพร้อมจะทำเลยนะ หมายถึงว่าจะเปลี่ยนกระถางแล้วก็จะเอาเข้าสวนหรือเข้าตู้อบก็แล้วแต่เถอะ อันนี้ท่านก็ทำได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดท่านยังไม่ทำนะ ท่านอาจจะแบบได้รับไม้ตอนเช้า แล้วตอนเย็นท่านถึงจะมีเวลามาทำเนี่ย ผมแนะนำว่าท่านอย่าเพิ่งไปแกะครอบแก้วอย่างนี้ออกนะครับ เพราะว่าเขาเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ย อากาศข้างในแก้วอบกับข้างนอกไม่เหมือนกันเนี่ย เขาอาจจะเหี่ยวได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านไม่เข้าใจเนี่ย ท่านอาจจะคิดว่าทางพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เขาส่งต้นไม้ไม่ดีมาให้ท่านนะครับ อันนี้ในกรณีของที่เป็นครอบแก้วนะ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดท่านให้เขาไปส่งต้นไม้ที่ทำงานเนี่ย ไม่ใช่ที่บ้านนะ แล้วท่านอยากจะเห็นของก่อนเนี่ย ผมก็แนะนำว่าท่านก็ดูแบบไปก่อนนะ อย่าเพิ่งไปแกะเขาเลย เนื่องจากว่าบางต้นอาจจะเหี่ยว บางต้นอาจจะไม่เหี่ยว อันนี้ก็แล้วแต่ว่าพื้นฐานของต้นไม้เนี่ยมันส่งมายังไงนะครับ แต่อีกทีนะครับ ถ้าเกิดท่านยังจะไม่ทำเลยทันทีนะ ท่านเอาเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราทำเราค่อยมาแกะ ส่วนถ้าเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้จะดีนิดนึงตรงที่ว่า เนื่องจากว่าเขาไม่ใช่ระบบปิดนะ ดังนั้นเนี่ยการที่เขาส่งถูกส่งออกมาเนี่ย แล้วเมื่อเราแกะรับของนะครับ ต้นไม้เนี่ยจะไม่ได้เหี่ยวอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยท่านจะไม่ค่อยเจอปัญหานี้นะ แต่มันมีบางกรณีนะครับ อันนี้ผมบอกไปก่อนนะ ถ้าเกิดท่านเปิดเขาในตู้แอร์ โทษในห้องแอร์ครับ อาจจะเป็นที่ทำงานท่านหรือใช่ไหมครับ ท่านจะยังไม่กลับบ้านมาทำใช่ไหม บางทีเนี่ยเขาแพ็คมาอย่างเงี้ย แล้วท่านแกะเอามาตั้งไว้เพื่อชมเขาอะ แล้วมันก็เหี่ยวใช่ไหม ท่านก็สงสัยว่ามันเกิดจากอะไร ก็ท่านนึกดูสิ ในกล่องเนี่ยอุณหภูมิแบบไหนครับ แล้วท่านอยู่ห้องแอร์อุณหภูมิแบบไหนถูกไหม ดังนั้นเนี่ยท่านอาจ ถ้าเกิดท่านให้เขาไปส่งที่ทำงานเนี่ย แล้วท่านต้องแกะในห้องแอร์นะ ท่านอาจจะต้องถามแม่ค้าก่อนครับว่าเขาแพ็คมาแบบไหน ถ้าเกิดแม่ค้าบอกว่าเขาแพ็คมาแบบนี้นะครับ แบบเปิดหัวมาแบบเนี้ย ท่านก็อาจจะ อย่าเพิ่งแกะนะ ให้เขาอยู่ในกล่องอย่างนั้นแหละ แล้วให้มาแกะที่บ้าน ไม่ต้องกลัวเรื่องต้นไม้จะเสียจะพังนะครับ เพราะเนื่องจากว่าส่วนใหญ่แม่ค้าเขารับเคลมถูกไหม อันนี้ก็อยากให้พวกท่านเข้าใจนะครับว่า บางทีการที่เขาส่งบอนสีมาให้เราเนี่ย แล้วเรามาแกะนะครับ อากาศ อากาศมันไม่เหมือนกันนะครับ เขาเกิดการปรับตัวบางทีมันเหี่ยว ท่านที่ เอ่อ เพิ่งเคยซื้อบอนสีเนี่ยอาจจะตกใจนะครับ แล้วก็อาจจะมีปัญหากับแม่ค้าได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแก้วอย่างเงี้ย ท่านยังไม่ทำท่านก็ทิ้งเอาไว้อย่างนั้นเลยนะครับ ท่านแกะกล่องมาดูได้นะครับ เนื่องจากว่าเขาเหมือนเป็นตู้อบย่อมๆอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ส่วนในเรื่องของการปฏิบัติ เมื่อเราแกะต้นไม้ออกมานะครับ ท่านจะเห็นว่าบางคลิปเขาก็แนะนำว่าให้เราอยู่นอกตู้อบสักวันสองวันอะไรแบบนี้ถูกไหม เพื่อป้องกันอะไรอะ ไรแดงหรือว่าแมลงที่ติดมาใช่ไหมครับ เออ ที่ผมซื้อมาส่วนใหญ่ไม่มีปัญหานะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราซื้อกับเจ้าที่เขามีตู้เองอะ ทำเองอะพูดง่ายๆ ไม่ใช่ที่เขารับมาขายไปนะ ที่เขาจะต้องแบบเอาไม้มาพัก แล้วก็รอลูกค้า เอฟ แล้วก็แพ็คส่งอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยมีปัญหาเนื่องจากคนพวกนี้ที่เขาเลี้ยงเองเขาก็จะรักต้นไม้ถูกไหม ตอนที่เขาซื้อเข้ามาเนี่ยเขาก็จะสกรีนแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านมีปัญหาเรื่องแมลงหรือว่าไรแดงที่ติดออกมาเนี่ย ท่านไปหายานะครับ อะไรที่ป้องกันได้ทีหลังนะครับ อันนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ใจความสำคัญสุดก็คืออันนี้นะครับ ขอบคุณครับ